วันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า fortuner สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่แค่ เก้าแสน นิดๆเท่านั้นเอง คันนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยมากอ่าเดี๋ยวมาดูมายนต์โฉมกัน ด้านหน้าไฟเป็นโปรเทคเตอร์ แอล อี ดี นะ มีไฟ Daytime Running Light ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกอ่ากระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็แล้วก็มีตัวอักษร Fortuner นะ เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกแม็กเปลี่ยนมาแล้วทั้ง สี่ ล้ออ่าเป็นขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยังใช้งานได้อีกยาว มีไฟเลี้ยวนะมือจับเป็นแบบโครเมียมเป็นแบบ smart keyless หลังก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม มีที่ปัดน้ำฝนอ่าแล้วก็มีกล้องหลังมาให้แล้ว ที่นั่งเบาะหลังนะเขาบอกว่านั่งนั่งสบายมากตัวผมใหญ่พอสมควรเลยเบาะเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลต้องบอกว่าใหม่มากแทบดูแล้วแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย ด้านหลังก็มีแอร์หลังมาให้อ่า power outlet นะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านมาให้ อ่าพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะ แทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย ตัวนี้มี paddle shift มาให้ด้วย หน้าจอก็เป็น touch screen นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้อ่าแอร์เป็นแอร์แบบ manual เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อ คันนี้นะบอกได้คำเดียวเลยว่าสวยมากนะ ถ้าใครได้ไปผมบอกว่าคุ้มค่ามาก คันนี้ผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ไม่ใช่เรื่องยากนะ ที่วิสารออโตคาร์จัดไฟแนนซ์ง่ายมากแค่คุณลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพ เอาไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า รถสวยแบบนี้อยู่ไม่นาน ถ้าใครสนใจติดต่อกันเข้ามาเลย